ขอหยิบหัวข้อของคู่รักคู่หวานของวงการบันเทิงอย่างสาวร่างเล็กลิเดียสลันรัตน์และหนุ่มแมทธิวดีนที่หลังจากทั้งคู่บ่มรักกันมานานจนสุกงอมเต็มที่จนได้ฤกษ์วิวาห์กันแล้ว ซึ่งฤกษ์งามยามดีของทั้งคู่ก็คือ เดือนมีนาคมปีหน้า งานนี้ The Columnist ขอเปิดอ่านประเด็นที่หวานสุดๆในตอนนี้กับ topic ว่าแมทธิวลิเดียประกาศวิวาห์โรแมนติกขอแต่งงานที่ฝรั่งเศส The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ เป็นคู่รักมาราธอนประจำวงการอีกหนึ่งคู่ก็ว่าได้ค่ะสำหรับสาวร่างเล็กลิเดียสลันรัตน์และแมทธิวดีนที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมากว่า สิบ ปี และต้องบอกนะคะว่าคู่นี้เขาถือเป็นคู่รักตัวอย่างในวงการเลยก็ว่าได้ เพราะในเรื่องของความรักมั่นคงไม่หวั่นไหวไปตามกระแส หรือแม้แต่ข่าวคราวเรื่องราวความวอกแวกของฝ่ายชายก็ไม่มีออกมาให้เห็น จนหลายคนลุ้นว่าเมื่อไหร่คู่นี้จะลงเอยแต่งงานกันสักที และล่าสุดทั้งคู่ได้ออกมาประกาศต่อหน้าสื่อมวลชนแล้วค่ะ ว่าจะขอสละโสดเตรียมลั่นระฆังวิวาห์กันในปีหน้านี้ ทางรายการ The Columnist ก็ยังขยายมาอีกได้นะคะว่าทั้งคู่ได้ขอแต่งงานกันถึงประเทศฝรั่งเศส แถมทั้งคู่ยังทำพิธีสู่ขอกันตามธรรมเนียมของฝรั่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็จริงๆแล้วก็มีข่าวมาสักพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็ ก็อยากจะจะบอกทุกคนว่าก็คงจะต้อง ถึงเวลาแล้วแหละว่าเราจะได้แต่งงานในช่วงปีหน้าครับผมก็ก็จริงๆแล้วรอเลิกจากอาจารย์อยู่แต่อยู่ในช่วงต้นต้นปีฮะน่าจะน่าจะเดือนมีนาครับ
ค่ะ อื ม
มันก็มีอะไรที่จะต้อง plan หลาย ๆ อย่างอะค่ะ
ค่ะ
ก็ก็คงจะต้องรีบๆ plan แล้วแหละ เพราะว่าแบบมันมันมี
อืม
detail เยอะมาก <laughs> ค่ะ
ก็ขอแล้วครับขอเรียบร้อยแล้วฮะก็ก็เรื่องปกติฮะก็สไตล์สไตล์ฝรั่ง
อา
ซื้อแหวนแต่งงานแล้วก็แล้วก็ขอขอที่ต่างประเทศขอที่ฝรั่งเศสครับ
อ๋อ ที่ไปอเมริกันล่าสุดใช่ไหมคะ
ฝรั่งเศส ใช่สักพักหนึ่งแล้วฮะ
จริงๆสักพักแล้วเขาขอเดทเมื่อสองปีที่แล้ว
อ
อืม
สองปีที่แล้วแล้วเขาก็เก็บเรื่องนี้แบบเป็นเป็นความลับแบบเงียบมาก
า
แล้วเขาก็ไม่ปรึกษาใครเลยไม่ไม่คุยกับเพื่อนไม่คุยกับญาติๆไม่ไม่อะไรเลย
ค่ะ อืม
แล้วพอไปถึงที่นู่นก็เหมือนแบบเตรียมเตรียมเป็นเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตัวเดเองก็แบบเซอร์ไพรส์มาก
อา
ใช่อันนี้ก็ที่ที่ฝรั่งเศสเมื่อสองปีที่แล้ว
ก็ก็เรื่องปกติฮะเรื่องปกติก็เป็นเป็นเวลาของมันนะฮะถึงช่วงที่อ่ามันใช่ในการที่เราจะประกาศให้ให้คนอื่นๆทราบ
ค่ะ ร่วมยินดี
ว่าว่าเราก็จะจะได้แต่งงานสักทีในช่วงปีหน้าเร็วๆนี้อาจจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งเลยเพราะว่ามีมีช่วงที่ว่างงานแล้วก็แล้วก็อาจปุบปั๊บอาจจะยกทีมไปไปถ่ายที่ต่างประเทศ
ค่ะ อา อา
อืม
ฝรั่งเศสที่ขอเลยไหม
ที่ขอแต่งงานเปล่าคะ?
คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละฮะคงต้องเป็นอย่างนั้นแหละเหมาะที่สุดแล้วครับ
อา
นอกจากที่รู้มาว่าทั้งคู่ได้ไปขอแต่งงานกันที่ประเทศฝรั่งเศสแล้ว The Columnist ยังรู้มาอีกค่ะว่าที่ประเทศฝรั่งเศส คือสถานที่ที่ทั้งคู่ชอบควงคู่กันไปสวีทอยู่บ่อยๆ เรียกว่าหวานกันทั่วฝรั่งเศสเลยทีเดียว เอาเป็นว่ายังไงเราก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะคะสำหรับข่าวดีครั้งนี้ค่ะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่รวบรวมทุกข่าว ทุกประเด็นร้อน อัปเดตทุกข้อมูลสำคัญแบบเจาะลึกทุกเรื่องราวของบุคคลสำคัญในแวดวงเซเลบริตี้และตามติดกระแสข่าวในแวดวงบันเทิงแบบรวดเร็วทันใจที่ทุกคนห้ามพลาด เพราะ The Columnist จะนำเสนอเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนของพวกเขาเหล่านี้ วันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของคุณปิยวรรณลีละสมภพผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายการตลาดบริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัลจำกัด ที่ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของนาฬิกาอีกคนหนึ่งเลยทีเดียว ถึงขนาดมองได้เลยว่าแค่มองว่าใส่นาฬิกาอะไรก็รู้นิสัยได้ทันที The Columnist ขอเปิดอ่านประเด็นที่พิเศษสุดๆอยู่ตอนนี้กับ topic ว่าปิยวรรณลีละสมภพเฉียบแค่มองข้อมือก็รู้นิสัย The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ เป็น big boss การตลาดห้างเซ็นทรัลที่ชอบจัดกิจกรรมเอาใจขาช็อปให้ฟินสุดๆมาแล้วมากมาย ล่าสุดได้ผุดงานที่เอาใจคนรักนาฬิกา โดยใช้ชื่อว่า Central International Watch Fair ซึ่งถือได้ว่าเป็นงานนาฬิกาที่ดีที่สุดแห่งปี ให้คอนาฬิกาได้ควักเงินในกระเป๋าซื้อนาฬิกากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แบรนด์ แต่ใครหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่า big boss การตลาดห้างเซ็นทรัลคนนี้โปรดปรานนาฬิกาข้อมือเป็นที่สุด และนาฬิกาเรือนโปรดของคุณปิยวรรณเป็นแบบไหนไปฟังเจ้าตัวกันเลยค่ะ
นาฬิกาสำหรับพี่นะคะ คือตอนนี้อายุมากแล้วสายตายาวต้องเลยนาฬิกาเรือนใหญ่ หน้าปัดชัดเจนนาฬิกาเรือนเล็ก ๆ ที่มองเอ่อเข็มบางๆเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นนาฬิกาที่สามารถมีฟังก์ชันได้จะชอบมากถ้าเป็นนาฬิกาที่บอกเวลาได้รอบโลกคือใส่ทั้งเมืองไทยก็ได้ แล้วก็สามารถเวลาเดินทางต่างประเทศก็จะบอกเวลาของประเทศนั้นๆ ไม่ต้องมาคอยปรับเวลาค่ะ ทุกวันนี้เรือนที่ใส่อยู่จะเป็นเรือนที่เกี่ยวกับเอ่อเป็นเรือนที่สามารถเอ่อบอกเวลาได้ทั่วโลก
นอกจากจะชอบนาฬิกาข้อมือเป็นชีวิตจิตใจแล้ว คุณปิยวรรณยังเผยว่าตนเองนั้นยังติดนิสัยที่เวลามองคนที่เดินมา หรือว่าใครที่เดินมาคุยด้วย ก็ต้องมองที่ข้อมือก่อนเลยว่าใส่นาฬิกาแบบไหน และยังสามารถทายนิสัยของคนเพียงแค่มองนาฬิกาที่ใส่เท่านั้นเอง
ในอดีตไม่ใช่เป็นนะคะไม่คือไม่ได้สนใจเลยนาฬิกาไม่ค่อยได้ใส่ด้วย แต่ว่าเคยทำงานในวงการนาฬิกามาก่อน แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเหมือนถูกสอนแล้วเขาก็จะพาไปดูรายละเอียดว่านาฬิกาเรือนเรือนหนึ่งเนี่ยค่ะความยากลำบากในการทำเนี่ยมันลำบากขนาดไหน มันคือศิลปะอย่างหนึ่งเลย ก็เลยเห็นความสำคัญของนาฬิกา ทุกวันนี้เวลามองคนที่เดินมาหรือที่เราคุยด้วยจะมองที่ข้อมือก่อนเลยเป็นอย่างแรก นั่นคือเป็นนิสัยที่ติดมาจากการทำงานนะคะ อย่างแรกเลยพี่จะดูเลยว่านาฬิกาเขาอะค่ะที่ใส่ถ้าเป็น stainless steel เนี่ยสะอาดไหมคือคนคนไทยอะค่ะอากาศเมืองร้อนถูกไหมมันจะมีเหงื่อเหงื่อคือมันจะบอกได้เลยว่าเขาสะอาดหรือเปล่าหรือคนใส่นาฬิกาสายหนัง แล้วก็สายหนังเยินเลยมีกลิ่นออกมาอย่างเงี้ยคือเป็นคนไม่ค่อยดูแลตัวเองต้องพูดแบบนี้ อันนั้นจะบอกได้นะคะ ถ้าคนที่เขาดูแลตัวเองแล้วเขารักนาฬิกานะเขาจะทำความสะอาดก่อนใส่เขาจะเช็ดทุกวันนี่มีคนแบบนี้จริง ๆ แล้วคนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะเหมือนบางคนใส่รองเท้าก็ไม่ค่อยได้เช็ดรองเท้าเท่าไหร่นาฬิกาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะมันบอกนิสัยคนได้
แหมรู้ลึกรู้จริงแบบนี้คงเรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนาฬิกาตัวจริงกันเลยทีเดียวค่ะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive กับการติดตามหัวข้อข่าวสำคัญทุกแวดวงของบุคคลสำคัญระดับ A-list ที่คุณอาจจะยังรู้ไม่หมด จะถูกนำมาขยายและตีแผ่ทุกหัวข้อข่าวของเหล่าเซเลบริตี้ประเด็นฮอตของคนดังในแวดวงบันเทิงมาอัปเดตอย่างเจาะลึกและน่าติดตามมากที่สุดของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อที่สุดจะร้อนแรงตอนนี้ของสาวเซ็กซี่หน้าเฉี่ยวเมพิชนาสาขากรที่หลังจากมีมือดีมาแชร์ผ่าน Facebook ว่าเมพิชนาธเกาะผู้ชายกินคบสารวัตรโจ้หวังปอกลอก งานนี้รู้ถึงสาวเมถึงกับปลิดแตกรัวใส่ ไอ จี ออกมาชี้แจงชุดใหญ่ The Columnist ก็ขอเปิดอ่านประเด็นที่พิเศษสุดๆตอนนี้กับ topic ว่าเมพิชนาธเผยตัดขาดสัมพันธ์รักสารวัตรโจ้บอกอโหสิกรรมให้ The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ กลายเป็นดราม่ารสแซ่บกันอีกแล้วค่ะ เมื่อมีสาวไฮโซออกมาแฉผ่าน Facebook ว่าสาวเซ็กซี่อย่างเมพิชนาธหลอกเอาเงินคนที่คบหากัน โดยเฉพาะกับสารวัตรโจ้พันตำรวจตรีทิติสันอุทนาพลที่กล่าวหาว่าสาวเซ็กซี่หลอกเอาทั้งเครื่องเพชรรถยนต์นาฬิกาหรูแม้จะรับทราบว่าฝ่ายชายเคยมีลูกมีเมียแต่ก็ไม่สนใจเรื่องนี้ถึงขั้นทำให้เมปลิดแตกออกมาชี้แจงรัวเป็นชุดใหญ่ผ่านอินสตาแกรมว่าไม่เคยไม่เคยหลอกเอาเงินผู้ชายแม้แต่บาทเดียวแถมนาฬิกาเรือนหรูราคาแพงฝ่ายชายก็เป็นฝ่ายซื้อมาให้เองในวันเกิดของตนแถมตอนที่เลิกกันสาวเมย์ก็เอาไปคืนแล้วแต่สารวัตรโจก็ยืนยันไม่ขอรับคืนค่ะ
ก็จริงๆแล้วเมย์ไม่ไม่ได้อยากจะมีมีเรื่องมีราวอะไรกับใครนะคะบอกตรงเลยว่าแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราเราเหมือนเราโดนกระทำคือเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ พอเวลาที่โดนกระทำบ่อยๆเยอะๆบางทีมันก็ไม่ไหวเหมือนกันผู้หญิงคือคุณแอนซึ่งเป็นแฟนกับเอ่อเพื่อนของคนนั้นเขาก็ เอ่อขอโทษเราละ ก็ในส่วนของคนที่เริ่มเขาขอโทษแล้ว เราก็ให้อภัย ตอนนี้เมย์ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขออย่าอย่าทำร้ายเมย์อีก อย่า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 มายุ่งกับเมย์อีก อย่ามาพาดพิงกับเมย์อีก ตอนนี้ของทุกอย่างที่เขาให้มาเองเนี่ย เราก็คืนไปหมดแล้ว แม้กระทั่งนาฬิกาอันนั้น วันที่เลิกกันเนี่ย ถือกล่องนาฬิการ้องไห้ แล้วมายัดใส่มือเป้ยปานวาดแล้วก็บอกว่า ผม ให้สิ่งนี้เขาเป็นของขวัญวันเกิด นี่คือสิ่งที่เราได้รับตรงนี้ ฉะนั้นต่อจากนี้อย่าเที่ยวไปพูดว่าเราอยากได้นู่นอยากได้นี่หรือขอเขามาหรือโกงเขามา
ทางรายการ The Columnist ก็ยังคงติดตามเรื่องของสาวเมพิชนาธแบบเกาะติดชิด ไอ จี ซึ่งตอนนี้สาวเมก็ได้ขายนาฬิกาเรือนหรูที่ได้รับเป็นของขวัญวันเกิดจากคุณสารวัตรไปเรียบร้อยแล้วค่ะในราคา หนึ่งล้านสองแสนบาท แถมยังนำเงินก้อนดังกล่าวไปตระเวนบริจาคให้ตามมูลนิธิต่างๆงานนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุและเป็นกำลังใจให้สาวเมผ่านเรื่องร้ายๆไปด้วยดีนะคะ The Columnist คอลัมน์ที่จะเกาะติดทุกเรื่องราวในแวดวงเซเลบริตี้ อัปเดตทุกอย่างของบุคคลสำคัญระดับ A-list และติดตามทุกย่างก้าว ทุกข่าวคราว พร้อมทั้งขยายข้อมูลแบบละเอียดยิบของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของหนุ่มหล่อล่ำทายาทหมื่นล้านชอการช่าง อย่างคุณณัฐวุฒิตรีวิศวเวชที่ขอแนะนำน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ให้เห็นถึงความสำคัญของการศึกษา The Columnist ขอเปิดอ่านประเด็นที่พิเศษสุดๆอยู่ตอนนี้กับ topic ว่าโจณัฐวุฒิแนะน้องโฟกัสเรื่องเรียนให้ดีปาร์ตี้รอได้ The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะโจณัฐวุฒิตรีวิศวเวชเป็นหนุ่มหล่อล่ำทายาทหมื่นล้าน บริษัทชอการช่างจำกัดมหาชน บริษัทรับเหมาชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ปัจจุบันกำลังขยายธุรกิจสู่ระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน และในเวลานี้เรียกได้ว่าโจณัฐวุฒิเป็นผู้บริหารหนุ่มไฟแรงที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งของเมืองไทย ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เปิดเผยถึงเคล็ดลับความสำเร็จในทุกวันนี้ก็เพราะว่าการตั้งใจเรียน เพราะถ้ามีการศึกษาที่ดีก็สามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น โดยได้ตัวอย่างจากคุณพ่อนั่นเองค่ะ
ตอนเด็กๆนี้ค่อนข้างค่อนข้างอารมณ์เนิร์ดๆนิดๆตั้งใจเรียนมากเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะแบบ อ่านหนังสือพยายามอ่านหนังสือเวลามีข้อสอบนี่ก็แบบพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะเราเห็นว่ามัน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 มีความสำคัญมาก ถ้าเราทำเกรดได้ดีเนี่ย ตอนตอน high school เนี่ยก็เข้ามหาลัยที่ดีได้ มหาลัยที่ดีได้ได้เกรดดีก็สมัครงานที่ดีได้ครับมันก็เป็นเป็นสิ่งที่ เรียกว่าไงเดี๋ยวเราตั้งใจทำมาตั้งแต่เด็ก แล้วเห็นว่ามันมันมัน pay off ดี เราสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับถ้ามีการศึกษาที่ดี เหตุผลที่อยากจะเรียนเก่งก็เห็นดูจากคุณพ่อว่าคุณพ่อนี่เป็นแบบอย่างในการเรียนเลยก็ว่าได้ เพราะว่าท่านเองเขาก็ เป็น ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ตอนเด็กๆนะแล้วก็ได้ทุนมาเรียนสวนกุหลาบที่กรุงเทพเป็นเด็กสุพรรณได้ทุนเรียนสวนกุหลาบแล้วก็เรียนดีเหมือนกัน แล้วก็ได้ทุนต่อมงบุโชไปเรียนต่อญี่ปุ่น ตั้งแต่ตอนตอนปริญญาตรีที่โอซาก้าที่ประเทศญี่ปุ่นเลย เราก็เห็นตั้งแต่เด็กว่าคุณพ่อเราจากที่ไม่มีอะไรเลยการศึกษาดีขึ้นมาได้เนี่ยทำให้ท่านเนี่ยได้เรียนต่างประเทศ แล้วกลับมาเมืองไทยก็ได้ ทำธุรกิจครอบครัว แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ชอการช่าง ก็เลยมันเป็นมันเป็นแบบอย่างที่เราเห็นตั้งแต่เด็ก แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องทำได้เหมือนกัน
นอกจากจะมีตัวอย่างดีๆ อย่างคุณพ่อแล้ว เจ้าตัวยังเผยถึงวิธีคิดในการโฟกัสเรื่องเรียนว่า ให้เราตั้งใจเรียนก่อนดีกว่า พอเรียนจบยังมีเวลาเที่ยวอีกเยอะ
ก็อยากจะแนะนำให้เด็กรุ่นใหม่ครับตั้งใจเรียนเพราะว่าการศึกษานี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่ากี่ปีสี่ปี สี่ปีปริญญาตรีก็อีกสองปีปริญญาโทใช่ไหมแต่หกปีเนี่ยมันจะติดกับเราไปทั้งชั่วชั่วชีวิตเลย อยากไปเที่ยวบ้าง แต่คิดไปคิดมาแล้วผมคิดว่าตรงนี้เรามาโฟกัสตรงนี้ก่อนดีกว่า พอเรียนจบปุ๊บ คุณก็มีเวลาไปเที่ยวแล้วใช่ไหมตอนนี้ช่วงช่วงช่วงเวลาหนึ่งอ่ะที่มันไม่นานเท่าไหร่เราเอาตรงนี้มามาตั้งใจเรียนก่อนดีกว่า แล้วค่อย พอจบแล้วมันก็มีเวลาที่เราจะสามารถ enjoy ไปเที่ยวได้เหมือนกัน
ทั้งหล่อทั้งเรียนเก่งแบบนี้ไม่แปลกใจเลยค่ะที่จะประสบความสำเร็จและถูกยกให้เป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงที่น่าจับตามองของเมืองไทย วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ครั้งหน้า The Columnist จะนำ topic ข่าวไหนของใครในแวดวงเซเลบริตี้มาเปิดอ่านให้ฟังห้ามพลาดค่ะ